เขตไฮเทคของจีนได้พัฒนากลายเป็นเครื่องยนต์ขับเคลื่อนความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและการพัฒนาเศรษฐกิจแล้ว ในทั่วประเทศจีนเขตไฮเทคเหล่านี้ไม่เพียงแต่เป็นศูนย์กลางของการเคลื่อนไหวทางเทคโนโลยีเท่านั้น หากยังเป็นกำลังขับเคลื่อนการพัฒนาห่วงโซ่และวิสาหกิจให้เป็นแบบดิจิทัลอีกด้วย ในเขตไฮเทคปินไห่ของนครเทียนจินภาคเหนือของจีน เมื่อเร็วๆนี้ บริษัทเทคโนโลยีสารสนเทศบริษัทหนึ่ง ได้ประสบกับความสำเร็จสำคัญคือ มียอดจำหน่าย CPU ที่วิจัยด้วยตนเองจำนวนกว่า 10 ล้านเครื่อง นักวิจัยของบริษัทแนะนำว่า ปัจจุบัน CPU และชิปเหล่านี้ได้ประยุกต์ใช้ในด้านสำคัญของตลาดจีนอย่างกว้างขวาง ให้การสนับสนุนด้านการคำนวณที่มีพลังต่อการดัดแปลงสู่ความเป็นดิจิทัลในหลายแวดวง เจ้าหน้าที่รัฐบาลท้องถิ่นได้กล่าวว่า เขตไฮเทคปินไห่นครเทียนจิน ได้ก่อรูประบบนิเวศเชิงโครงสร้างพื้นฐานด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ ตั้งแต่เครื่องคอมพิวเตอร์ไปจนถึงคลาวด์ที่สมบูรณ์แบบขึ้นระบบหนึ่งแล้ว